สวัสดีครับ ผมโจนะครับโตโยต้าโคราช1988 นะครับ สาขาสำนักงานใหญ่นะครับ วันนี้ครับผมพามาดูโตโยต้านะครับ Revo นะครับ Z Edition นะครับ สีขาวนะครับวันนี้เราแต่งรถครับ รอส่งมอบให้กับลูกค้านะครับเดี๋ยวผมพามาดูเลยว่าคันนี้นะครับทำการตกแต่งอะไรไปบ้าง โอเคครับ เด่นๆเลยน่าจะเป็นเรื่องของล้อนะครับ ล้อตัวนี้นะครับ ขนาดขอบ 18 นิ้วนะครับ กว้าง 9 ครึ่งนะครับสำหรับล้อหน้านะครับใส่น็อตล้อนะครับ เป็นสีน้ำเงินแล้วก็ปั๊มเบรกนะครับครอบคาลิเปอร์เบรก Brembo สีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้ครับมากับยาง 245 นะครับ 45 R18 นะครับ บางๆเลยครับวัยรุ่นยางบางนะครับ ตัวนี้นะครับไล่มาครับครอบกระจกนะครับ ลาย Kevlar นะครับ เป็นของตัว GR นะครับ นี่ พอเราครอบกระจกแล้วนะครับ เราจะมีตัวเบ้ามือจับครับ แล้วก็ที่จับนะครับ พร้อมกับโลโก้ของตัว GR Sport นะครับ ข้างหลังก็เหมือนกันครับสำหรับล้อหลังนะครับ ก็มากับขนาด 10 นิ้วครึ่งนะครับ พร้อมกับยาง 275 40 นะครับ R18 นะครับ ข้างหลังก็จะยางสีนี้ก็จะบางลงนะครับผม ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Z Edition นะครับตัวนี้ไม่ล้นนะครับ พอดีสวยๆนี่นะครับ ด้านหลังเราจะให้เป็น Toyota นะครับ โลโก้ของ Toyota Korat 88 นะครับ ตรงนี้นี่ครับทรงก็จะประมาณนี้